ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ icepadie นะคะ วันนี้มาเจอกับหน้าไอแบบเกือบเกือบจนจวนจนจวนจะเสร็จนะคะ แต่คือยังไม่เสร็จคือหน้าแบบเหมือนมีอะไรขาดไป นั่นก็คือ highlight shading และ blush on นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะที่จะมา highlight shading ให้ดูกันพร้อมกับรีวิว blush on ให้ดูกันด้วยค่ะ เป็นของยี่ห้อนี้เลยนะคะ NARIO LLARLIAS นั่นเองค่ะ เขามี blush on หลายสีมากๆนะคะ พร้อมกับ highlight shading เนี่ยก็มีมาพร้อมเลย เดี๋ยวไอจะเริ่มจากการ shading ก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ shading ของเขาเนี่ยมี 2 สีด้วยกันนะคะ ซึ่งไอบอกเลยว่ามันเป็น shading ที่สีสวยมาก เป็นสีที่โอเคเลย มันไม่ได้ดูส้มมากจนเกินไป มันอมไปทางแบบว่าน้ำตาลน้ำตาล นี่นะคะ ชื่อว่าสี light cinnamon กับสี brown sugar 2 สีแบบนี้นะคะ ถ้าถามไอนะไอรู้สึกว่าสีเนี่ยจะเหมาะกับการ light ตรงแบบตรงจมูก เพราะว่าตรงจมูกนี่เราไม่อยากให้มันดูแบบเข้มมากจนเกินไปถูกปะคะ ส่วนสีนี้เนี่ยชื่อว่า brown sugar จะเหมาะกับการ light ตรงกรอบแก้มเพื่อให้หน้าของเรามันดูแบบดูเล็กดูมีการเจาะดูแบบหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้ 2 สีนี้ให้ดูกันเลย เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะคะ light cinnamon ไอจะใช้เป็นแปรงพู่ๆแบบนี้นะคะ เป็นแปรงกลมๆแบบนี้จิ้มจิ้มไป แล้วก็ปัดปัดออกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ light จมูกลงมา คือจะ light ตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ ไล่ลงมาจนถึงตรงนี้เลย
ไล่ลงมาเลยค่ะ
มันก็จะทำให้จมูกของเราเนี่ยดูโด่งขึ้น แต่ว่าไม่ได้ดูสีเข้มมากจนเกินไป คือถ้าเกิดว่าตรงจมูกเราใช้สีเข้มมากจนเกินไปเนี่ยมันจะแบบมีความน่ากลัวนะคะ ให้มันดูเบาๆ เห็นปะก็จะดูแบบเนียน คืออันเนี้ยมันไม่ได้เป็นสีที่ดูแบบน้ำตาลมากจนเกินไป มันยังดูมีความแบบว่ามีความเป็นสีเนื้อ
แต่อันนี้คือถ้าเกิดคนสีผิวเข้มมากก็อาจจะไล่แล้วไม่ค่อยเห็นเนาะก็อาจจะต้องใช้เป็นเบอร์2ไป
เนื้อของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็เนียนละเอียดมากๆนะคะ คือจิ้มไปนี่ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้มี fall out fall out คือแบบว่าจิ้มไปปุ๊บแล้วมันจะมีแบบ ผงๆอ่ะ อันนี้คือจิ้มไปปุ๊บไม่ได้มี fall out เยอะออกมาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบคือเป็นเนื้อที่ค่อนข้างดี คือไม่ได้เนื้อรุ่ยอ่ะ แล้วมันก็นุ่ม แล้วพอปาดออกมาเนี่ยคือแบบสีเห็นค่อนข้างชัด มา light กรอบหน้ากันบ้างนะคะ ใช้เป็นสีเบอร์2อันนี้คือสี brown sugar นะคะ
เห็นไหมว่าสีมันติดค่อนข้างดีมาก แต่เดี๋ยวเราจะลอง blend ให้ดูนะคะเฮ้ยมีความเนียนเห็นไหมคือของเขาเนี่ยจะมีความเนียนไปกับผิวได้ค่อนข้างดีคือไม่โป๊ะอ่ะไม่ดูแบบไม่ดูลอยเห็นไหม นี่คือข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ได้ทาเห็นปะดูมีจุดจบของใบหน้านึกออกปะคือเป็นสิ่งที่เราควรทำเนี่ยมองมาปุ๊บก็จะเห็นว่าข้างนี้มันดูแบบดูมีมิติมากกว่าไม่โป๊ะค่ะ เป็นสีที่ทาแล้วไม่โป๊ะ
และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ดีมากของอันนี้คือเนื้อมัน matte สนิท
คือไอรู้สึกว่า bronzer ที่มีเนื้อวาวๆอ่ะมันจะไม่ตอบโจทย์ไอถ้าถามไอนะไอรู้สึกว่าต้องการให้มัน matte สนิทเพราะว่าต้องการให้มันแบบเหมือนแบบเป็นกรอบหน้าไงต้องการให้มันตัดแสงอ่ะคือตรงจุดขอบเราต้องการให้มันแบบไม่มีแสงมาตกกระทบเพราะฉะนั้นมันควรจะ matte นะคะ
เหมือนไปฉีดโบท็อกซ์มา คือ <laughs> จะแสดงให้เห็นว่าสามารถปัดจากเบาๆจนแบบเข้มมากก็ได้ คือถ้าเกิดลุคอย่างนี้เนี่ยคือแบบ มีความแบบถ้าเกิดปัดเข้ามาให้มันดูแบบเป็นสาวผิวแทนอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครมีหน้าผากรู้สึกว่าหน้าผากเถิก ก็ปัด นี่นะคะสวอช2สีให้ดูข้างๆกัน คือสีเบอร์1เนี่ยจะอ่อนกว่าสีเบอร์2จะเข้มกว่า มาต่อกันที่ไฮไลท์บ้างนะคะ อันนี้คือไฮไลท์ที่มีชื่อว่า snowing crystal นะคะ ซึ่งสีเขาก็ขาวมากจริงๆ มันวาวมากจะทาให้ดูนะคะ ซึ่งไอรู้สึกว่าเราจะต้องระวัง เราจะทามันแบบโคกโคกโคกเนี่ยไม่ได้ ยั้งมือนิดนึง เพราะมันค่อนข้างวาวมาก แล้วก็แบบไฮไลท์มากจริงๆ มันจะแบบเน้นจุดเด่นมากๆจริงๆนะคะ โดยตรงจุดที่เราควรจะไฮไลท์นะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงสันจมูกนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเหมือนว่าเราไปเสริมจมูกมานะคะ <laughs> ให้จมูกของเราที่มันดูแบบแหมบเนี่ยดูแบบพุ่งขึ้นมานะคะ
นี่คือ before นี่คือ after เห็นปะมันเหมือนเป็นการแบบป้าบแท่งแสงลงไปเลยอะเนี่ยคือมันเป็นไฮไลท์ที่แบบว่าขาวกระจ่างแจ้งมากๆจริงๆนะคะ เห็นไหม เห็นความขาวของเขาป่ะคะคือมันจะแบบขาวมากแล้วก็แบบวาวมากนี่ถ้าเกิดแบบหันอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่ามันแบบ วาวมากให้ structure ของเราเนี่ยมันแน่นขึ้นนะคะ
ดูมีประกายแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมดูจากตอนแรกเนี่ยหน้าดูแบบแบนๆป้านๆใช่ปะตอนนี้คือแบบว่าดูเรียวแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นจากการไฮไลท์แล้วก็ bronzer แต่ยังคงไม่มีสีสันนะคะ สีสันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทาให้ดูกันนะคะ โดยที่เดี๋ยวไอซ์จะสวอชให้ดูบนแขนทุกๆสีเลยแล้วจะเลือกมาทาให้ดูบนแก้มประมาณ3สีก็แล้วกัน
คือที่ต้องเลือกเนี่ยเพราะว่า blush on เขามีสีเยอะมากๆ มี 14 สีนะคะ คือแบบเยอะมากจริงๆ
แต่คือจริงๆแล้วว่า blush on ของเขามันมีส่วนผสมในการบำรุงผิวด้วยนะ คือมันทำให้ผิวเราดูแบบว่าชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วสีของเขาเนี่ยก็เป็นสีที่นวลเนียนละเอียดแน่นติดทนนานทั้งวัน blush on ของเขามีทั้งหมด 14 สีนะคะ โดยที่ 9 สีเนี่ยจะเป็นแบบเนื้อ matte แล้วก็อีก 5 สีนะคะ จะเป็นเนื้อแบบ shimmer นั่นเองค่ะ
ปัดออกมาที่แก้มนะคะก็จะให้ลุคที่แตกต่างออกไปโดยที่แต่ละสีผิวเนี่ยปัดออกมาปุ๊บมันก็จะได้สีคนละแบบด้วยนะซึ่งรู้สึกว่าเนี่ยก็ต้องแบบไปลองเลือกกันดูนะว่าเราเป็นผิวแบบไหนแล้วก็เหมาะกับโทนสีแบบไหน
นี่นะคะ 3 สีที่คิดว่าเหมาะกับผิวไอมากที่สุดนะคะ
ก็จะมีความแบบว่านมๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นสีส้มแล้วก็พีชแล้วก็ชมพู
จะเริ่มทาให้ดูจากสีนี้ก่อนเลยนะคะ สีเบอร์ 4 ชื่อว่าสี See Through
โทนส้มๆนมๆนะคะ นี่เห็นปะปาดมาบนแก้มปุ๊บอะสีมันจะไม่รุนแรงมากจนเกินไปเห็นไหม มีความแบบนมๆละมุนละไม
จริงๆเวลาเราปัดแก้มโทนสีส้มนะคะ มันก็ใช่ลุคที่แบบดูแบบขี้เล่นซุกซนนะดูแบบว่ามีความแบบกากั่นนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็นี่เป็นโทนสีส้ม ต่อมานะคะเป็นสีโทนพีชพีชนะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 3 ชื่อว่าสี Passion Punch นะคะ เป็นสีแบบพีชที่ละมุนมากๆ เป็นพีชนมอะ
มีความแบบว่า น่ารักอะ อันเนี้ยเป็นสีที่รู้สึกว่าสามารถแต่งได้กับทุกลุคอะคือแบบไม่ว่าเราจะมีลิปสติกสีชมพูหรือว่าเป็นลิปสติกสีส้มเราก็สามารถทาได้นึกออกมาเพราะมันเป็นสีแบบพีชพีชคือเป็นสีตรงกลางระหว่างแบบชมพูกับส้มอย่างเงี้ยค่ะ
มีความนวลๆคือปกติไอซ์จะเป็นคนชอบใช้อะไรที่มันแบบวาวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอใช้เนื้อ matte แล้วอะมันก็ให้ไปอีกลุคนึงอะมันดูแบบเด็กกว่า สุดท้ายนะคะ เป็นสีชมพูที่ไอโปรดที่สุดเลยค่ะนี่นะคะ ชื่อสีว่า Cupid Cloudy นะคะ เบอร์ M06 เป็นสีที่ชมพูน่ารักมากๆนะคะ มันมีความแบบ
ประกายม่วงนิดๆ คือมันไม่ได้ชมพูแบบไม่ใช่ชมพูส้มอ่ะนึกออกมาเป็นชมพูแบบ dolly dolly อะค่ะ คือแบบน่ารักมาก เนี่ยจะปัดสูงๆ เหมือนที่คนญี่ปุ่นเขาชอบปัดกัน เนี่ยมันจะให้ลุคที่แบบน่ารักมากๆ เป็นชมพูแบบตุ๊กตา ตุ๊กตามาก โดย 3 สีที่ลองให้ดูไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็น 3 สีที่เป็นในเนื้อ matte หมดเลยนั่นเองค่ะ นี่มาทาให้ดูแค่ 3 สีเซิร์ฟๆนะคะแต่จะบอกว่าสีที่เหลือทั้งหมดอีก 11 สีเนี่ยก็เป็นสีที่สวยมากๆ มีความสวยที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และจะบอกว่าชื่อสีแต่ละสีนี่คือน่ารักมากนะคะ คือแบบน่ารักมากจริงๆเดี๋ยวจะลองอ่านมั่วๆให้ฟังนะคะ มีแบบ Sparkling Salmon Blooming Sakura นะคะ Heather Pinky Tea Rose Candy Chic ชื่อสีน่ารักมาก แล้วสีก็น่ารักมากด้วยนะคะ
โดยทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Fascinating Me ของ NARIO LLARLIAS นะคะแต่ว่าแบบมีเสน่ห์ดูดึงดูดน่าหลงใหลนะคะ ซึ่งก็แบบนะ ทั้งหมดนี้เนี่ย ทุกตลับนะคะไม่ว่าจะเป็น bronzer ไฮไลท์ blush on เนี่ย ราคาตลับละ 390 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าชอบเกิดว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ใน description box ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากรีวิวนี้กันนะ แล้วก็เจอกันใหม่วิวหน้านะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ด้วยนะคะ วันนี้ไอไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ